ปิดท้ายด้วยข่าวเอาใจแฟนคลับหนุ่มสนยุกต์กันสักหน่อย ก็แหมช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอเลย ก็เลยคิดถึงคิดถึง ถามไปถามมาถึงรู้ว่าเป็นเพราะหนุ่มสนเขาเร่งถ่ายละครอยู่ถึง สาม เรื่อง เนื่องจากในเดือนเมษายนนี้ต้องเตรียมโกอินเตอร์ไปทำงานนาน สอง เดือนที่จีนแผ่นดินใหญ่โน่นนะคะ
เป็นค่ายเดียวกับที่ดูแลไมค์พิรัชต์ครับผมผมถ่ายละครสองเรื่องนี้เสร็จแล้วก็จะพักเพื่อที่ว่าจะเดินทางไปที่เมืองจีนนะครับเพื่อที่ว่าอาจจะไปถ่ายไปถ่ายละครหรือว่าหนังที่นู่นตอนนี้ยังไม่ได้สรุปโปรเจกต์แต่ว่าเขาบอกว่ามีแน่ๆ
ส่งกำลังใจรัวๆให้หนุ่มสนฮอตเปรี้ยงปร้างในแดนมังกรตามรอยรุ่นพี่ๆ ทางป้องณวัฒน์และไมค์พิรัชต์ไปอีกคนเลยนะคะ
โอ้โหนี่
พี่ฝนคนหนึ่งเนี่ยแหละค่ะที่จะเป็นกำลังใจให้กับสนยุกต์โกอินเตอร์นะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับ เป็นกำลังใจให้ครับ คือถ้าจะออกนอกหน้าขนาดนี้เอ่อให้ช่างกล้องเดินเข้ามาหาเราก็ได้ครับผม
นั่นน่ะสิเมื่อกี้ลืมเตรียมอืม
แต่ <laughs> แต่จริงๆก็เชียร์เชียร์เชียร์นะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
ใช่เชียร์
โดยเฉพาะเป็นคนไทยแบบเนี้ย
ใช่ค่ะนะคะก็เป็นกำลังใจให้
นะ อันเนี้ยอย่างเงี้ยถ้าเป็นน้องไปบ้างโกอินเตอร์บ้าง
ฮะ อันแน่นอนอยู่แล้วแน่น้องไปทั้งทีก็ต้องเป็นกำลังใจให้อะดูอย่างวันนี้สิคะคุณผู้ชมคะเป็นโอปป้งโอปป้าทำผงทำผมอย่างนี้เอ
เออ ครับ นี่มาครึ่งหนึ่งแล้วนะเอออย่าหันหน้าเต็มหันได้แค่ครึ่งเดียว
อ หล่อไหมคะยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้ในไลฟ์ของเรานะคะ
หันมาคืนอ้าคนไทย คือจริง